วันนี้นะครับเราจะมาส่องโปรโมชั่นบัตรเครดิตนะครับของ iPhone 14 กันนะครับว่าเด็ดดวงแค่ไหนไปชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ผม First ครับในช่อง First-Blog นะครับวันนี้ครับผมจะมาส่องนะครับว่าโปรโมชั่นบัตรเครดิตนะครับของทาง Ais นะครับมันเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าเราจองนะครับจอตัว iPhone นะครับ14 นะครับซีรีส์ทั้งหลายทั้ง iPhone 14 Pro iPhone 14 Pro Max iPhone 14 ธรรมดารวมถึง iPhone 14 Plus นะครับว่าปีนี้นะครับโปรโมชั่นบัตรเครดิตนะครับมีอะไรกันบ้างไปชมกันครับเรามาเริ่มกันที่โปรโมชั่นลดค่าเครื่องก่อนนะครับก็จะมีลดค่าเครื่องทั่วไปนะครับก็จะมีแพ็กเกจนะครับที่เริ่มต้นตั้งแต่ 699 บาทนะครับจนถึงแพ็คนะครับ1,699 บาทนะครับก็จะลดไปนะครับประมาณ 10,000 บาทนะครับถ้าติดสัญญาประมาณปีหนึ่งเนาะหรือว่าถ้า 2 ปีนะครับก็จะลดไปนะครับเกือบๆนะครับ20,000 บาทกันเลยทีเดียว แล้วก็เรานะครับจะมาดูข้างล่างนะครับนี่ พอมาดูข้างล่างนะครับก็จะมีโปรโมชั่นบอกเนาะซึ่งเราจะไม่ยุ่งกันนะวันนี้นะครับสิ่งที่เราจะดูกันก็คือโปรโมชั่นบัตรเครดิตครับเรามาดูนะครับกันที่โปรโมชั่นนะครับของบัตรเครดิตในการซื้อ iPhone 14 นะครับซึ่งบัตรเครดิตนะครับแทบทุกจะอันนะครับสามารถผ่อนนะครับได้ 0% 10 เดือนอยู่ละแต่ก็จะมีบัตรบางบัตรเครดิตนะครับที่มีโปรโมชั่นที่แตกต่างกันออกไป อย่างอันนี้นะครับผมให้ดูนะครับเจ้าตัว Citi นะครับถ้าคุณใช้นะครับเจ้าตัวบัตรเครดิต Citi นะครับนี่ อย่างแรกนะครับคุณจะได้ผ่อนนะครับ10 เดือนนะครับแล้วก็คุณจะได้ cashback ไปเลยนะครับ5%นะครับเวลาคุณซื้อ ถ้าคุณใช้แต้มนะครับในการซื้อนะครับก็จะได้รับเครดิตเงินคืนเพิ่มนะครับสูงสุดนะครับ 7,800 บาทครับแต่ถ้าใครนะครับใช้เจ้าตัวบัตรกดเงินสด Ready Credit นะครับก็สามารถผ่อนนะครับได้นานสูงสุดนะครับที่ 40 เดือน แต่ถ้าใครนะครับผ่อนที่ 10 เดือนนะครับก็จะรับ cashback เงินคืนนะครับ5%ก็ถือว่าค่อนข้างจะคุ้มค่านะครับ ลงมาที่ทาง SCB นะครับ ใครนะครับที่เป็นลูกค้านะครับที่ไปชำระเงินนะครับที่หน้าร้านนะครับ ก็ดูตรงนี้นะครับก็คือจะได้รับเงินคืน6%สำหรับลูกค้านะครับที่มี AUM ทั้งหลายนะครับทั้ง Prime First Private Banking นะครับรวมถึงเจ้าตัว Beyond ส่วนออนไลน์นะครับก็จะได้ลดนะครับเหลือ 5%แล้วซึ่งถ้าเป็นบัตรเครดิตแบรนด์อื่นนะครับอย่างเช่นเจ้าตัว Up to Me My Family อะไรพวกนี้นะครับก็จะได้ลดลงมานะครับ1%ครับแล้วก็อันนี้นะครับก็จะมีระยะเวลาบอกเนาะซึ่งอันนี้นะครับก็จะมีระยะเวลาบอกนะครับว่าอันนี้ให้ถึง 30 กันยาอันนี้ถึงปลายปีกันเลยนะครับส่วนการแลกคะแนนนะครับก็สามารถทำสูงสุดนะครับได้ที่ 5 เท่านะครับของยอดชำระนะครับเช่นคุณซื้อสินค้า iPhone ใช่ไหมครับในราคา 30,000 บาท ถ้าคุณใช้ 5 เท่าคือใช้ 150,000 แต้มก็จะลดไปเลยนะครับ 50%ส่วนใครนะครับที่ใช้เจ้าตัว SCB Speedy Cash นะครับก็ถ้าผ่อน 10 เดือน 18 เดือน 24 เดือนนะครับก็รับเครดิตเงินคืน 4%ถ้าใครผ่อน 36 เดือนนะครับก็จะไม่มีเครดิตเงินคืนครับลงมากรุงศรีครับก็จะมี cashback นะครับปกติผมคิดว่าไม่ได้น่าสนใจอะไร แต่ถ้าใครมี First Choice นะครับก็จะมี cashback นะครับต้องบอกว่าแทบจะเหมือนกันนะครับแต่มันจะมี choice นะครับในการผ่อน 10 นะครับหรือว่า 15 เดือนนะครับส่วนกรุงเทพนะครับก็จะมี cashback เงินคืนนะครับ2%นะครับแต่คุณนะครับต้องลงทะเบียนนะครับผ่านทาง SMS แล้วก็จะมีโปรโมชั่นนะครับในการแลก cashback เงินคืนนะครับที่สูงสุดนะครับ 25%แต่ต้องใช้ คะแนนนะครับ2เท่านะครับของยอดผ่อนชำระครับส่วน UOB นะครับก็รับเงินคืนนะครับ 4% แต่ต้องลงทะเบียนนะครับผ่านทาง SMS แล้วก็ต่อที่2นะครับถ้าแลกคะแนนนะครับ 33,000 คะแนนนะครับจะได้รับนะครับหูฟังนะครับเจ้าตัว Marshall ไปเลยผมคิดว่าอาจจะไม่ได้คุ้มค่าเท่าไหร่นะครับลองไปคำนวณกันดูแล้วต่อที่3นะครับสำหรับการแลกแต้มนะครับก็จะได้ 12% นะครับต่อคะแนนนะครับเท่ายอดซื้อนะครับก็ถ้าใครได้4เท่านะครับก็ลดไปเลยครับ 48% ส่วนต่อที่4นะครับก็คือจะได้กระเป๋าเดินทางฟรีนะครับก็ลองไปพิจารณาดูครับส่วน KTC นะครับตัวนี้นะครับถ้าเป็นเจ้าตัว KTC Visa จะได้รับนะครับเงินคืน 4% แบบอื่นๆนะครับได้ 3% แล้วก็ถ้าเป็นเดือนหน้าเป็นต้นไปนะครับก็จะลด1นะครับ 1%ส่วนต่อที่2นะครับถ้าคุณมีแต้มเหลือเยอะๆนะครับก็จะรับเครดิตเงินคืนนะครับ 18% นะครับและขั้นต่ำนะครับ 5,000 แต้มนะครับใครนะครับที่มีแต้มเหลือเยอะๆนะครับก็สามารถแลกเป็นเครดิตเงินคืนนะครับได้สูงสุดที่ 18% อันนี้นะครับผมก็ต้องบอกนะครับว่าค่อนข้างจะคุ้มค่าเลยทีเดียวเพราะว่าในปีที่แล้วนะครับผมก็ใช้โปรโมชั่นตัวนี้ครับส่วนใครนะครับที่ใช้เจ้าตัว KTC Proud นะครับคือบัตรกดเงินสดของ KTC เนาะก็จะผ่อน 0% นะครับเป็นนาน10 เดือนใครที่ใช้ของกสิกรไทยนะครับก็จะรับเงินคืนนะครับ 3% แต่คุณต้องลงทะเบียนนะครับผ่าน SMS ก่อนเนาะแล้วก็คุณนะครับสามารถแลกแต้มนะครับได้มูลค่าสูงสุดนะครับถึง 15% กันเลยทีเดียวครับก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคนะครับส่วน TTB ครับรับเครดิตเงินคืนนะครับ 6% อันนี้ต้องบอกว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ซื้อนะครับเจ้าตัว iPhone 14 Series นะครับภายในเดือนนี้ส่วนถ้าเป็นเดือนหน้านะครับถึงเดือนมกราคมนะครับก็จะได้ 3% ครับนอกจากนี้นะครับคุณสามารถแลกนะครับแต้มนะครับทุก 10,000 แต้มนะครับจะได้ 1,200 บาทยกเว้นนะครับคุณใช้ TTB นะครับที่เป็น Reserve นะครับก็จะได้เทียบเท่านะครับ 15% แล้วก็3ข้อสุดท้ายนะครับถ้าคุณใช้นะครับเจ้าตัว KBank Express Cash นะครับหรือบัตรกดเงินสดของกสิกรนะครับผ่อน10 เดือนครับจะได้รับ cashback นะครับ 3% แต่ถ้าใครนะครับผ่อน 0% นะครับตั้งแต่ 18 เดือนขึ้นไปนะครับจนถึง 24 เดือนนะครับจะไม่ได้รับเครดิตเงินคืนในส่วนนี้ครับส่วน TTB Flash Card นะครับหรือบัตรกดเงินสดของ TTB นะครับก็จะได้รับเครดิตเงินคืนนะครับเท่ากันครับแต่คุณตรงนี้นะครับจะไม่สามารถนะครับแลกแต้มได้เพราะว่าบัตรกดเงินสดนะครับไม่มีแต้มนั่นเองครับใครนะครับที่ใช้เจ้าตัว AEON นะครับเจ้าตัวบัตรเครดิต AEON ก็สามารถผ่อนได้นะครับ 0% 10 เดือนแต่ไม่มีเครดิตเงินคืนนะครับส่วนตัว AEON Happy Pay นะครับก็จะไม่มีเครดิตเงินคืนเช่นเดียวกันครับแต่ผ่อน 0% นะครับได้สูงสุดที่ 18 เดือนแล้วใครนะครับที่สนใจตัว 24 เดือนของ AEON นะครับก็จะมีดอกเบี้ยครับ 0.69% ต่อเดือนนั่นเองครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นโปรโมชั่นบัตรเครดิตนะครับของทาง Ais นะครับเวลาคุณไปซื้อนะครับทางหน้าร้านนะครับแล้วก็ออนไลน์ครับบางส่วนก็จะมีการแยกกันครับทั้งหมดนี้ก็จะประมาณนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับให้ช่อง First-Blog ของผมด้วยส่วนวันนี้ครับผม First ครับขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ